นิวคาสเซิลเล็งเจคอบแรมซี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งวิลล่าเป็นเป้าหมายสำคัญของเอ็ดดี้ฮาว
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน .ฟุตบอล
เมื่อฟาบริซิโอโรมาโน่เผยข้อมูล Exclusive เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของนิวคาสเซิลในการคว้าตัวเจคอบแรมซี่กองกลางดาวรุ่งของแอสตันวิลล่านักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าแรมซี่เป็นที่ชื่นชมอย่างมาก โดยเอ็ดดี้ฮาวเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมแดนกลางของสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายนี้นิวคาสเซิลมีผลงานไม่น่าประทับใจในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เพราะได้เพียงแอนโทนีอีลังกาและแอรอนแรมเดลขณะที่ดีลของมาลิกเทียวจากเอซีมิลานกำลังใกล้เสร็จสิ้น พวกเขายังต้องการเสริมความคิดสร้างสรรค์ในแดนกลางเพิ่มเติมโรมาโน่กล่าวว่ามันไม่เคยง่ายที่จะเจรจาระหว่างสโมสรกับวิลล่า แต่ทีมสาลิกาดงกำลังพยายามบรรลุข้อตกลงให้ได้ก่อนปิดตลาดซื้อขายแรมซี่วัย ยี่สิบสอง ปี เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของวิลล่า และมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดภายใต้การคุมทีมของสตีเวนเจอราร์ดและอูไนเอเมรีโดยทำไป สิบสอง ประตูใน หกสิบเก้า เกมพรีเมียร์ลีก แม้ว่าอาการบาดเจ็บเอ็นแฮมสตริงและกระดูกฝ่าเท้าจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นใน สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา